สวัสดีครับ ผมชื่อนายอิทธิฤทธิ์หนูจันทร์เลขที่ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 วันนี้ผมจะมานำเสนอการออกกำลังกายในช่วงโควิดครับ และท่าออกกำลังกายที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพของผมในช่วงโควิดมี 3 ท่าด้วยกันคือ ท่าที่ 1 ท่าเตะไปด้านหน้า ท่าที่ 2 ท่าเข่าแตะข้อศอก ท่าที่ 3 ท่ายกเข่าสูง แต่ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกัน เราควรอบอุ่นร่างกายก่อน เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ เป็นการเตรียมพร้อมก่อนออกกำลังกาย การสะบัดมือเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อมือและช่วยยืดหยุ่นเส้นสายทำให้เราพร้อมที่จะออกกำลังกายในท่าต่อไป ทำทั้งหมด 20 ครั้ง การหมุนหัวไหล่มาด้านหน้าเป็นการช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่และกล้ามเนื้อแขนทำให้เราพร้อมที่จะออกกำลังกายในการเพิ่มความแข็งแรงของแขน ซึ่งเราจะทำกันทั้งหมด 20 ครั้งด้วยกันครับ การหมุนหัวไหล่กลับไปด้านหลังเป็นท่าที่ต่อจากท่าเมื่อสักครู่เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนเพื่อที่จะเตรียมพร้อมการออกกำลังกายในการเพิ่มความแข็งแรงของแขน เราจะทำทั้งหมด 20 ครั้งด้วยกันครับ การหมุนคอและศีรษะเป็นการช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและเส้นสายบริเวณคอ เราจะหมุนไปทางข้างซ้าย 10 ครั้ง และหมุนกลับมาทางด้านขวา 10 ครั้ง รวมเป็น 20 ครั้งครับ ท่าที่ 1 ท่าเตะไปด้านหน้า ท่านี้นะครับให้ทุกคนยืนตรงเท้าห่างกันเล็กน้อย จากนั้นให้เตะขาขึ้นมาด้านหน้าให้สูงที่สุด โดยไม่ให้หลังงอนะครับ ทำทั้งหมด 20 ครั้งครับ ท่าที่ 2 ท่าเข่าแตะข้อศอกนะครับ ท่านี้นะครับให้ทุกคนยืนตัวตรง เกร็งหน้าท้อง ประสานมือกันไว้ที่ท้ายทอย จากนั้นบิดข้อศอกลงมาพร้อมยกเข่าด้านตรงข้ามเข้าหากัน ท่านี้เราจะทำกันทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ ท่าที่ 3 ท่ายกเข่าสูงนะครับ ท่านี้ให้ทุกคนยืนตรงแบบสบายๆ จากนั้นทำท่าวิ่งอยู่กับที่ โดยยกเข่าสูงให้แตะกับมือที่ยื่นออกมา ทำทั้งหมด 20 ครั้งครับ หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราก็จะมายืดเหยียดกล้ามเนื้อใหม่อีกครั้ง โดยการประสานมือและยืดมือออกไปบนศีรษะนะครับ หายใจเข้าออก 10 ครั้ง เป็นการผ่อนคลาย ประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ ทั้ง 3 ท่าที่ผ่านมานะครับ ท่าเตะขาไปด้านหน้านะครับ เป็นท่าที่ทำแล้วเกิดความสนุกนะครับ แล้วก็ได้การบริหารทั้งร่างกายเลยตั้งแต่หัวไหล่ต้นแขน ขาบั้นท้ายและหน้าท้องนะครับ ท่าต่อไปนะครับ เป็นท่าเข่าแตะข้อศอกนะครับ ท่านี้เป็นท่าที่ไม่ยากเลยครับ แล้วก็ทำได้ทุกคนครับ ทำแล้วนะครับ เราก็จะได้บริหารหน้าท้องไปเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็แถมยังได้บริหารร่างกายทั้งหลายๆส่วนเลยนะครับ ใครที่ไม่ค่อยได้ขยับตัวหรือว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ ทำท่านี้นะครับจะช่วยลดพุง แล้วก็รับรองว่าอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ หายแน่นอนครับสำหรับท่าสุดท้ายนะครับ ท่ายกเข่าสูงนะครับ เป็นท่าที่ได้ลดพุงแล้วก็ burn แคลอรี่ไปในตัวครับ ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับยังช่วยกระชับสัดส่วนบริเวณหน้าท้องนะครับ ต้นขาและสะโพกได้เป็นอย่างดี แต่สำหรับคนที่หัวเข่ามีปัญหานะครับ ขอข้ามการออกกำลังกายอันนี้ไปก่อนนะครับ เพราะอาจจะโสได้ การออกกำลังกายนะครับ ควรทำเป็นประจำทุกวัน หรือถ้าหากมีเวลาว่างไม่เพียงพอนะครับ เราก็สามารถออกกำลังกายได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ และครั้งละ 30 นาทีนะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วนะครับสำหรับท่าออกกำลังกายของผมที่ผ่านไปแล้วนะครับ เป็นท่าออกกำลังกายที่ง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้นะครับ เพื่อให้ร่างกายของเรานะครับ ต่อสู้กับโรคโควิด-19 ได้นะครับ และเวลาออกจากบ้านนะครับ เราควรจะใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 แค่ออกกำลังกายยังไม่เพียงพอสำหรับทำให้ร่างกายแข็งแรงครับ เราจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำให้ครบวันละ 6-8 แก้ว แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าลืมนะครับว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือสำหรับวิธีการออกกำลังกายง่ายๆ ของผมก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ